น้ำใส่กระโหลกเพราะว่าบ่ให้เน่า
ไม่งั้นเราก็เอาไปทั้งหมด ถ้ามันใส่ไม่ได้เอาไปทั้งหมดนั่นหรือไหม
ไม่ได้รู้
ถั่วดิน
ทำไมอ่ะ
คนที่อยากนำ เดี๋ยวสิมาให้แจกจ่ายอยู่ อุบไว้ อุบไว้ก่อน
ปลูกไปก่อน
เอ้า ใส่รองเท้ามา
อันนี้ทำไม อันนี้คืออะไรเนี่ย รองเท้าอะไรเนี่ย
ใส่รองเท้ามาสิ
ใส่รองเท้าซะด้วยนะ
ใส่ถุงเท้าอย่างนี้นะใส่รองเท้าไม่ออก
เรา มาทายกันนะคะว่า วันนี้ เราจะไปทำอะไรกัน
ตามมาเลย
ทำไม
สวรรค์บ้านนาเดินขากระเพกกระเพก
ไม่ได้ว่าจะแพงค่ะ
เออ เป็นอะไรวะ
อ๋อ
ขาไม่เท่ากันหรอ
ให้ปวดขาไม่รู้ว่าขาของ รักษาเป็นลาไป
เหรอ
มันตั้งแต่เช้าเหมือนแต่ว่ายังไง
ก็แม่บอกว่าไปหาไอ้ไข่มาเนี่ย
ใช่
สงสัยจะได้ไปอีกแล้วมั้งเนี่ย
แต่มันไม่ปวดไงเดินยังไง มันไม่ปวดแต่ก่อนเดินนี้ขาบวมเลยนะ
อืม แล้วนี่ชุดอะไรเนี่ยชุดเขาเรียกว่า
ที่เข้าปาก
<laughs> ชุดเข้าป่า ถ้าเราเหนื่อยล้า จงเดินเข้าป่า ไป
เป็นที่ไก่ก็จะเสีย
อืม ขี้ไก่มันเหม็นเหมือนกันนะ ปุ๋ยอะ
ใช่
แต่มันดีใช่ไหม
ไก่ไม้ขนไง วัวงาม ไก่ที่ไก่ให้ผล
ให้อะไรนะ ให้ผล
ให้ผล
ขี้อะไรให้หนอ อุ๊ย
ที่วัวให้ผลอะไรวะที่ไก่ให้ผลต้องถามพ่อก่อน
โอ้ย ขี้ไก่ให้ผล ขี้คนให้หนอเอ่ย ไม่ได้ ขี้คน
ที่แรกว่าอะไรนะ
เชื้อโรคเยอะ
อ๋อไม่ได้เก็บ
พริกเยอะเลย
มันอยู่แค่
นี้เรา ก็รีบไปกันหน่อยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวฟ้าจะมืดซะก่อน
ฟ้ามีปืน
ฟ้ายังมีมนต์
แต่ที่วัวมันไม่มีผลมีพื้นที่
ยังมีวันแรง
นั่นไง
อันนี้ตะกร้านี้ที่เอามาประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ นู่นค่ะพ่ออยู่นู่น อันนี้สวรรค์บ้านนานู่นครอบครัวสุขสันต์ ชื่อนี้ก็มาจาก เฟซบุ๊ก นะคะ
โอ้ย นี่
ใส่ขนม อืม
พ่อทำอะไร
กำลังถั่วลิสงขุดถั่วดินนี่
ขุดก่อนแล้วเหรอ
นู่นขุดไปเรื่อยๆนี่นะ
นี่อันนี้คือต้น อันนี้คือ โอ้โห
เม็ดเต็มๆเลยแต่มันไม่ดกเท่าไหร่มันดินมันแข็ง
เม็ดเต็มเต็ม
ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนละ
เราต้องรดน้ำก่อนไหม ให้ไม่มีน้ำรด
ไม่ไม่มีเราถอดเก็บมาแต่หัวมัน
อ้าว
เดี๋ยวแม่แกะเดี๋ยวเขาถอดให้
อันนี้นะคะถ้าใครยังไม่เคย
นั่งแกะอยู่
เห็นว่า ต้นถั่ว เขาเรียกว่าถั่วอะไร ถั่วลิสง
ถั่วลิสงถั่วดิน
หรือถั่วดินนะคะนี่นี่นี่
นี่ไง
มันจะมันจะแรงหน่อย
อันนี้
มันแรง
มันก็มัน
แต่หัวมันเต็มเม็ดเต็มที่เลย
มันแบบว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรไม่อะไรทั้งนั้น
เหรอ
ปุ๋ยก็ไม่
ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วนๆนี่นะคะ
ปลูกไว้ในป่า
แปลงของเรา
นี่
นี่นี่
เดี๋ยวแม่ลองแกะดูก็ได้แกะแกะเนื้อมันอ่ะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เก็บเอาแต่เม็ด
อ่ะ ทำลองให้ดูก็ได้
แผ่นแป้
เนี่ยดูนะคะ
น
เม็ดเต็มดีมาก
เม็ดเต็มแต่
เนี่ย โอ้โห ไหนซูมนิดนึง เออ น่ากินไหนลองกินหน่อย มากินหน่อย ดิบๆ กินแล้วจะเป็นอะไร หยึงไหม
หนึ่ง
มาลองกินให้ดูไหม
อะไรกันนะ
ดู
เดี๋ยวมาดู
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อุ้ย อันนี้
นี่ไง จะถอนให้ดู
อันนี้อะไรเนี่ยแตงโมหรือเปล่า
ขัดทั้งงัด แตงโมนู่นลูกหนึ่ง
สงสารมันอะ
แตงโมแตงโม
แป๊บนึงนะพ่อ นี่เลย ถอนเลย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เนี่ยนะ นะ
แรงก็เป็นอีกประมาณนี้แหละค่ะ
เม็ดเต็มเป้งเลยไหม
อือหือเป่งเป่ง
เต็มดี
โอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยแตงโม
โอ๊ย
แตงโมเขาเรียกอะไรนะ
อ้าว
เถาแตงเถาตาย
อ้าวพ่อ ดึงมาโชว์หน่อย
แตงกว้างหน่วยปลายหนึ่งสองสาม
ไหนลอง
เห็นไหม
อุ้ย มันออกมาหมดไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะต้องขุดเอาใหม่
ดินมันแข็งไงลูก
ว้าว แข็งฝนไม่ตกตั้งเป็นเดือนแล้วเนี่ย
ฝนไม่ตก
ดูดิ
อืม
ดูดิเม็ดเต็มเต็ม
เม็ดเต็มมาได้เลยเนี่ย
เออ อันนี้จะเป็น
รุ่นแรกรุ่นแรกมีหลายรุ่น
แผนก แผนกเก็บนะคะ กินไปด้วยเก็บไปด้วย จะได้แค่ไหนสักทีเดียว
ลองมานี่ต่อตรงนี้ก่อน
นี่ดูดิมะม่วง <laughs> ไม่ใช่มะม่วง <laughs>
เดี๋ยวพ่อลองเอาเสียมงัดดู
เออ แตงโม อันนี้พันธุ์ ตอร์ปิโด แตงโมตอร์ปิโดมา
สีเหลืองเนื้อสีเหลือง
เนื้อเหลืองแต่
แล้ว
แตงเขาตายขึ้น เอามาลูก ก็จะงัดลองดูมันจะหมดไหม งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อืม
บอกว่าที่ห่างมากัน
พอแล้ว
นี่ไง
อ๋อพ่อหันมาทางนี้ มันย้อนแสง มองไม่เห็น เออ
อืม
อุ๊ย ไหนไหนไหนเหยียบถอยไปหน่อย นี่โอเค เม็ดใหญ่ไหมเนี่ย
เม็ดใหญ่เม็ดเต็มดี
เม็ดเต็ม ก็มันเป็นพันธุ์ของมันเนาะ
อืมใช่
มันไม่ใช่พันธุ์เกษตรพันธุ์บ้านๆ
ไม่ใช่บางเกษตร มันบ้าน
พันแบบบ้านๆไงลูกพัน
ธรรมดาธรรมดา ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ดินแข็ง ถ้าปลูกทีเดียวก็ต้องรื้อทีเดียวอ่ะ
อันนี้เราเป็นรุ่นรุ่นรุ่นละ ห่างกันกี่สัปดาห์
สอง
สองสัปดาห์
อืม
นี่อุ้ยนี่เม็ดเต็มดีมากเลยพ่อ
อืม
ใช่ไหมเนี่ยดูดิก็ อยู่ในช่วงพลบค่ำแล้วนะคะ เตรียมตัวกลับละอันนี้ก็เด็ดไม่ทัน
อ่ะ
อืม
นี่ ดูบ้าน
อืม โอเค
มาแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคไป
ยุงกัด ทำทิพย์ มาช่วยถืออะไรได้บ้าง นี่แล้วกันเก็บของไปหมดไหม อันนี้ล่ะ อันนี้น่าเทได้อยู่มั้ง ไป ได้เหรอ อ้าวชัวร์ โอ้โหมีเยอะมาก เอาไหมเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาแล้วกันเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนกินสดๆไง ผัดหมึกไม่ใส่ไม่ชอบใส่ ตรงไหนนะตรงไหน ไป ครับ เฮ้ยมันไกลพ่อ อืม โอเคหนึ่งสองสาม อืม กลับ
โอ้ยห่า